สวัสดีครับในผลสำหรับคนที่ดูใน YouTube นี้เนาะจะเป็นตัวอย่างนะครับที่จะขอยกตัวอย่างสัก2หรือ3ข้อโดยประมาณเนาะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่พี่เอามาจากในคอร์สเรียนที่พี่ทำเอาไว้นะครับสำหรับใครที่สนใจคอร์ส A level ก็ไปคุยกันที่ inbox ของเพจเนาะราคาก็ชัดเจนอยู่นะครับณวันนี้ก็คือ100 บาทแต่แบบเล่มจะประกาศในภายหลังซึ่งคิดว่าน่าจะประมาณเดือนมิถุนาหรือกรกฎาก็น่าจะทำได้แล้วเนาะก็เดี๋ยวจะบอกอีกครั้งหนึ่งแต่ทางที่ดีแนะนำให้ซื้อแบบออนไลน์ดีกว่าเพราะว่า มันก็เดี๋ยวนี้เป็นยุคใหม่แล้วเราก็เรียนแบบนี้ก็น่าจะโอเคแต่ถ้าใครต้องการแบบเล่มอันนั้นเดี๋ยวค่อยคุยกัน เรามาเริ่มกันเอาแบบข้อที่ไม่ยากก่อน ข้อแรกคือข้อที่2ข้อนี้เป็นข้อสอบที่ใช้ในลักษณะที่เป็น quotation word พอเป็น quotation word ปุ๊บหน้าที่ของคุณมีอยู่2อย่าง 1 อ่าน 2 สรุปเพื่อนำไปสู่การเช็ค choice มีอยู่3 step แต่ว่าทีนี้มันจะไม่ง่ายแบบนั้น มันจะต้องอ่านแล้วเราก็ต้องมาเช็คจากในนี้อีกทีหนึ่งว่าสิ่งไหนมันเป็นไปได้อันไหนมันไม่ใช่นะครับทีนี้เราบอกว่าการปกครองของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชนทุกคนพออ่านในคำนี้ คุณนึกถึงอะไรบ้าง 1. ผู้แทน 2. participation ก็คือการมีส่วนร่วม 3. ความเป็นประชาธิปไตย ซึ่งถ้าพี่ล้อเลียนคำนี้มันเป็น reference post เนาะมาจากของลินคอล์น พี่ถอดคำมาส่วนหนึ่ง คือเป็นแนวคิดในเรื่องของการปกครองแบบประชาธิปไตย พอเรามานึกถึงตรงนี้ เราก็หาข้อสรุปได้ละว่าข้อสรุปไหนกล่าวได้ดีที่สุด ข้อสรุปที่ดีที่สุดหมายความว่ามันจะต้องเข้าข่ายในเค้าโครงนี้ด้วยนะครับแล้วเวลาสรุปมันต้องเป็นไปตามนั้น อย่างข้อกอไก่บอกว่า ความเคร่งครัดต่ออำนาจหน้าที่จนไม่สามารถเกิดประโยชน์ข้อนี้มันเป็นในลักษณะที่ไม่ชัดเจน คือยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าสรุปแล้วเราจะเอาอันไหนคือความเคร่งครัดเนี่ยพี่มองว่ามันเป็นในเรื่องของระเบียบทางสังคมซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วในทุกๆระบบการปกครองที่จะต้องทำเช่นนั้นแต่ถามว่าความเคร่งครัดต่อหน้าที่เนี่ยอันนี้มันมองในเรื่องของความเป็นอำนาจนิยมก็ได้หรือความเป็นเผด็จการก็ได้ในเรื่องของความเบ็ดเสร็จก็ได้อันนี้มันก็อยู่ที่ว่าเราจะให้น้ำหนักกับอะไรถูกไหมมันก็อาจจะยังไม่ชัด ข้อไข่บอกว่าการปล่อยวางและให้เป็นกลไกในระเบียบทางสังคมเฉพาะในวงราชการ อันนี้มันเป็นลักษณะที่เป็นการเจาะจงมากไปหน่อย คือในระบบราชการเนี่ยมันก็ต้องมีระเบียบในการจัดการในองค์กรอยู่แล้วทีนี้เราบอกว่าการปล่อยวางนี่คือเราจะ ignore เมินเฉยในความสนใจของภาคประชาชนหรือเปล่าเพราะว่า การปกครองประชาชนหมายความว่าประชาชนมีบทบาทในการปกครองนะราชการมีหน้าที่ในวงของเขา ซึ่งจริงๆแล้วพี่มองว่ามันดูย้อนแย้งกันยังไงไม่รู้เนาะมันก็เลยอาจจะยังไม่ใช่คำตอบที่ดีนะ ส่วนข้อความบอกว่าการเลือกตั้งผู้แทนและการมีส่วนร่วมทางการเมืองในพื้นที่ตามสถานภาพ ตรงนี้เรานึกถึงสถานภาพทางสังคม ส่วนการเลือกตั้งผู้แทนอันนี้มันเป็นในลักษณะที่เป็น representative ซึ่งแน่นอนครับว่ามันมีอยู่2รูปแบบเนาะกับอีกแบบหนึ่งคือแบบ direct democracy ก็คือประชาธิปไตยทางตรงกับประชาธิปไตยแบบมีผู้แทนซึ่งในข้อนี้มันชัดเจนว่ามันเป็นเรื่องของการประชาธิปไตยแบบผู้แทนซึ่งแน่นอนว่าประชาชนในที่นี้พอเรานึกถึงสถานภาพเราอาจจะนึกถึงในเรื่องของสส สวหรือในฝ่ายนิติบัญญัติก็ได้ เห็นไหมเราสามารถตีความได้ทั้งในลักษณะที่เป็นแคบและก็กว้างถ้าเกิดคุณเข้าใจในบริบทและระบบเหล่านั้นนะครับส่วนงองูบอกว่าการแสดงออกของอิสรภาพและการเรียกร้องสิทธิแม้จะเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องในบางเรื่องไอ้สิ่งที่ไม่ถูกต้องในบางเรื่องมันบางเรื่องเราหมายความว่ายังไง อันนี้มันก็ยังไม่ชัด ฉะนั้นข้อที่ตอบและชัดที่สุด คอควายนะครับเนี่ยมันเป็นวิธีการในการทำข้อสอบที่ดูเหมือนจะไม่ยากแต่ถ้าเวลาเราต้องอ่านในเรื่องของคุณสมบัติและข้อสรุปอะเราก็ต้องดูให้ละเอียดนะว่าเราจะตอบยังไง ต่อมาพี่ไปต่ออีกสักข้อหนึ่ง เอาข้อที่ง่ายหน่อยเอาข้อ8เอาเราแบบนี้เราจะพูดกัน2ข้อเนาะ ข้อ8เนี่ยเราว่าด้วยเรื่องของ กรณีศึกษาหนึ่งที่น่าสนใจ ข้อนี้พี่เอาคำพูดของนิเช่มาเป็นตัวอธิบายเนาะ นิเช่ได้กล่าวว่าการหาความจริงทางประวัติศาสตร์เป็นการหาความจริงแบบไหนอันนี้เป็นข้อความเหมือนกันที่เน้นในเรื่องของคำถามมันเหมือนเป็นคำถามที่เรากำลังมองว่าประวัติศาสตร์เนี่ย การที่เราจะพิสูจน์ความจริงแล้วเราจะค้นหาเนี่ยเราพิสูจน์จากอะไรได้บ้างโดยปกติแล้วถ้าเกิดอธิบายสักนิดนึงเนาะเราก็จะรู้จากในตัวของหลักฐานใช่ไหม ในเรื่องของสถานที่ คำบอกเล่า ซึ่งองค์ประกอบเหล่านี้มันก็นำไปสู่ในเรื่องของอะไรก็คือเรื่องของการพิสูจน์ กับการวิเคราะห์ ตามสมมติฐานและวิธีการทางประวัติศาสตร์ ซึ่งในการศึกษาทางประวัติศาสตร์มันมี5ขั้นตอนอยู่แล้วแต่ถามว่าในระหว่างทางเนี่ยเราสามารถที่จะประยุกต์ความรู้ในศาสตร์อื่นๆได้ไหมคำตอบก็คือได้ครับคุณสามารถที่จะเอาศาสตร์อื่นได้เช่นศาสนาวรรณกรรมคำบอกเล่าปรัชญาหรืออะไรก็แล้วแต่หรือเศรษฐกิจก็ได้เอามาพูดถึงแต่ให้ระมัดระวังเสมอว่า คำเหล่านี้หรือประเด็นหรือ issue ทั้งหลายเนี่ยต้องสอดคล้องนะ แม้ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็น direct support ทั้งหมด มันไม่ได้เป็นส่วนที่มันสนับสนุนทั้งหมด แต่อย่างน้อยขอให้สิ่งนั้นนะมันเป็นเหตุเป็นผลในการที่จะอธิบายแล้วก็นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ พอเรามาดูในข้อนี้ เราถามว่าเราเน้นเรื่องของการสรุปเป้าหมายของคำนี้คือหมายความว่าอ่านแล้วมันสอดคล้องอ่ะ เนี่ยมันเป็นข้อสอบในลักษณะการอ่านคิดวิเคราะห์แบบหนึ่งซึ่งโดยปกติแล้วในข้อสอบถ้าเป็นลักษณะปัจจุบันเนี้ยจะไม่ค่อยเห็นหรอกไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นัก มันจะไม่เหมือนสมัยก่อนเนาะที่จะเห็นบ่อย แต่ทีนี้เรามาอ่านแล้วเนี่ย จากคำกล่าวที่เป็นคำถามของนิเช่นิเช่เนี่ยก็คือนักปรัชญาคนหนึ่งเนาะที่น่าสนใจในเรื่องของการศึกษาในหลายสาขานะครับ เราก็จะถามว่าอ่ะข้อใดกล่าวได้ดีที่สุด และสรุปได้เหมาะสม หน้าที่ที่ง่ายที่สุดคือตัด choice ก่อนเลย ตัด choice ข้อที่ดู over และดู conflict เนี่ยวิธีการในการตัด choice และทำให้คุณทำได้เร็วอ่ะทีนี้พอเราอ่านไปอ่านมานะครับ ข้อที่ตัดได้ง่ายที่สุดคือข้ออะไร ตอบตัดคอควายออกไปก่อน เพราะคุณบอกว่าการหาความจริงนั้นมีเพียงคำตอบเดียวเสมอ คือตัวนี้เป็นการเน้นย้ำเสมอว่านิเช่บอกว่า การหาความจริงเป็นการหาจริงอะไร ซึ่งเขาไม่ได้ถามคุณน่ะ ว่ามันเป็นความจริงแบบไหน มันไม่ได้mention เลย มันบอกว่าความจริงมันเป็นความจริงแบบเดียวเสมอหรอ คือจริงๆอ่ะ ถ้าเราไปวิเคราะห์ในข้อพิสูจน์ในการศึกษาทางประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นสมมติฐานหรือในตัวของหลักฐานหรือคำบอกเล่าแม้จะเป็นเรื่องราวเดียวกันเนี่ย คำสรุปหรือคำจำกัดความหรือ definitions เนี่ย มันไม่ได้เหมือนกันทั้งหมด นะครับ ฉะนั้นตัดออกไปก่อนเลยอย่างแรก ต่อมาข้อที่สองข้อที่ตัดออกไปด้วยคือจอจานนะครับ ถ้าตัดข้อใดข้อหนึ่งออกไปคุณก็น่าจะรู้โดยอัตโนมัติ อีกข้อหนึ่งที่คุณคิดว่าน่าจะตัดได้ง่ายที่สุดก็คือ ในข้ออะไร กอไก่ กอไก่บอกว่าประวัติศาสตร์มีความจริงเพียงหนึ่งเดียว เท่านั้นอันนี้ก็เน้นเหลือเกินโฟกัสเน้นมาก เท่านั้น คือ this is only one ทุกอย่างมันแค่อันเดียว โดยเฉพาะการโยงรายละเอียดตามอำนาจทฤษฎีคือถามว่าความจริงเนี่ย มันมีความจริงแบบไหน ซึ่งถามว่าความจริงอ่ะมันมีแบบเดียวหรือเปล่า คือในบางเรื่องก็ยอมรับจริง ๆ ว่ามีเพียงแบบเดียว แต่มันก็มีหลายเรื่องเหมือนกันที่มีข้อพิสูจน์ที่เปลี่ยนแปลงไปได้ แต่การเปลี่ยนแปลงนั้นมันต้องมีที่มาที่ไปและเหตุผลเสมอว่า ในเหตุผลของการเปลี่ยนแปลงของแต่ละเรื่อง เวลาเราจะโยงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ และการนำบริบทต่างๆ ทางสังคมมาอธิบายเนี่ย เราจะนำมาอธิบายในมุมไหนมากกว่านะครับ และอันเนี้ยมันก็อาจจะดู over choice ไปหน่อย เนี่ยครับ มันก็คือวิธีสองคือการเช็ค and clear มันคือเทคนิคเวลาเราอ่านคิดวิเคราะห์เนาะแต่ในลักษณะนี้จะเห็นได้เฉพาะในข้อสอบที่เป็นการอ่านคิดวิเคราะห์เนาะ ต่อมาคิดว่าคุณจะตอบข้อไหนครับเหลืออยู่2ข้อ ถ้าเป็น P'Jun ตอบ พี่ตอบข้อ ขอไข่ เพราะเรามองว่ามันเป็นข้อมูลที่มันสมเหตุสมผลและสอดคล้องกับคำถาม เห็นไหมบางทีอ่ะ คำถามอ่ะมันดูกำกวมนะ แล้วบางทีคำถามมันซับซ้อนด้วย ถ้าเราอ่านแล้วจับประเด็นไม่ได้อะครับบางทีเนี่ยเราอาจจะโดนหลงกลจากคำเพียงไม่กี่คำก็ได้นะ ซึ่งตรงเนี้ย เวลาเราเจอข้อสอบแบบ apply science อ่ะไม่ว่าคุณจะเจอคำถามแบบง่ายหรือยาก เวลาเราโดนหลงกลประเด็นอ่ะมันจะทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ยสรุปแล้วเอ้ยมันใช่ไม่ใช่วะอะไรประมาณนี้ใช่ไหมหรือบางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยข้อมูลเนี้ยมันคุ้นๆไว้ มันคุ้นๆกับความรู้สึกเราแต่ทำไมเวลาเราคิดและตัดสินใจอ่ะมันย้อนแย้งกันไปหมด อันนี้มันเป็นโจทย์สำคัญนะที่เวลาเราเจอในข้อสอบเนี่ยมันก็เป็นคำถามหนึ่งที่พี่ค้นพบตัวเองตั้งแต่ตอนที่พี่สอบ7วิชาสมัยก่อนเป็น7วิชาใช่ไหมแล้วก็มาเป็น9วิชาสามัญในหลายๆปีที่ผ่านมาว่า บางทีทำไมเด็กถึงได้คะแนนน้อยทั้งที่จริงๆแล้วว่าดูเหมือนจะตอบถูกแต่บางทีไอ้คำว่าสุดกับไม่สุดเนี่ยหรือการที่เราจะตีโจทย์หรือเราสรุปเนี่ยมันก็อาจจะเป็นจุด ใต้กำตอก็ได้นะที่บางทีอ่ะเราอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้แต่เราอาจจะถูกหลงกลหรืออาจจะโดนลับลวงก็ได้เหมือนกันอันนี้ก็ฝากไว้เป็นเทคนิคเนาะเป็นกระบวนการคิดที่คุณอาจจะเอาไปประยุกต์ใช้กับแนวทางการทำข้อสอบในอนาคตในการสอบ A level ก็ได้นะครับซึ่งคนที่เรียนกับพี่อยู่แล้วก็น่าจะเห็นในวิดีโอพวกนี้แล้วก็เคยฟังในสิ่งที่พี่พูดไปแล้วเนาะก็ลองเอาไปปรับใช้ดูครับเดี๋ยวไว้ครั้งหน้าจะมีอะไรมาแนะนำอีกก็รอติดตาม subscribe แล้วก็ใครที่สนใจคอร์สก็ลองมาคุยกันนะประมาณนี้ครับสำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ